ก็มารับงานให้พ่อใหญ่นะ นี่งานพิเศษของพ่อใหญ่มื้อนี้ ฝนพร้าฝนมีด ฝนพร้าฝนมีดนะ หรือว่าลับมีด ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเอิ้นว่าลับมีดนะ มื้อนี้มารับงานให้พ่อใหญ่ อันค่าแรงกะ 100 เนาะ หนึ่ง ปกติเฮาคิดอันละ 5 บาทนะ เฮานั่นคิดค่าแรงให้พ่อใหญ่ แต่อันนี้ลาวให้มาเลย 100 เดี๋ยวสิเอาไปให้ลาว ยาย นี่ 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 พ่อใหญ่เขาให้ลับมีดให้นะ เออ เขาให้ลับให้ เอา ค่าแรง ค่าแรง 100 100 เออ ลับให้เขา เออ เหมือนเดิม เหมือนเดิม โอ้ เอามา เดี๋ยวไปเก็บให้ มา เดี๋ยวไปเก็บให้ เอา เก็บไว้แต่เงิน เออ เยี่ยม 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 ลาวอันรับงานบ่เป็นเนาะ เฮาเป็นนะ เฮาก็เลยรับให้เพิ่น พอได้ให้เพิ่นมีเงินซื้ออันกาแฟกินเนาะ ดีใจแล้วบัดนี้เพิ่นได้เงินแล้ว 100 ตอนนี้พ่อใหญ่ลาวก็ได้ทำการอันลับมีดแล้วบัดนี้ อันนี้เสร็จยังนี่ เสร็จยังนี่ ยังใช่ไหม โอ้ เยี่ยม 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 100 บาทนี่จักอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เออ คุ้มอยู่ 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 5 บาท เอา ถ้าอันละ 5 บาท 10 บาท 20 บาท 30 บาท อันนี้เขาให้เพิ่น 100 คุ้มอยู่ จัดไป วันนี้เราก็ให้คนนี้มาตรวจงานนะ ว่าผ่านไหม ถ้าผ่านก็ ผ่านบ่
ผ่าน
เออ นี่ผ่าน เอา ตรวจเลย ตรวจเลย อันไหนผ่าน อันไหนไม่ผ่าน อันไหนไม่ผ่านก็ให้พ่อใหญ่ทำใหม่
อันนี้สงสัยไม่ผ่านแน่เลย
ผ่านไหม
คมอยู่ คม คม
คมอยู่ เอาให้มันคมเลย กว่าเขาจะได้
โอ้
อันนี้คม อันนี้
คมละ
เออ ผ่านแล้วนี่ ผ่านแล้วนี่ ผ่าน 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 อันนั้นคนทำ อันนี้คนตรวจงาน คนนี้คนตรวจงานนะ เราทำงานทุกอย่างต้องมีระบบ
กระทะเหล็ก กระทะเหล็กเนี่ย
โอ้ เออ กระทะเหล็กนั่นก็เอาไปเลย
สนิมขึ้น ใครเขาใช้กันน่ะ
ไปเลยกระทะเหล็ก
หนักก็หนัก
เราทำงานกันเป็นทีมแบบนี้แหละ คนหนึ่งทำ คนหนึ่งต้องมาตรวจว่าผ่านไหม
โอ้ย อันนี้ไม่ผ่าน
หรือไม่ผ่าน เออ ไม่ผ่านก็เอาใหม่
ไม่ได้รับ
เออ ยังไม่ได้รับ โธ่ ตายแล้ว
บ้า แกบอกแล้วบ้าเลย
เรียบร้อย ผ่านแล้ว ผ่านแล้วนะ 100 บาทเป็นของพ่อใหญ่แล้วนี่ พ่นเรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดให้เขาตอนนี้นะ นี่ บริการดีเด้นี่ บริการดีทุกระดับเนาะ ให้ความประทับใจอันของลูกค้า นี่ โอ้ เยี่ยม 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 ผ่าน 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 ผ่าน